กราบสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ The South Channel นะครับ ในครั้งนี้เรายังอยู่กับเกม Fate Grand Order และก็ตัวอีเวนต์โลมาครั้งที่สามนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับ ว่าจะเคลียร์ยังไง อันนี้เราต้องดูก่อนเหมือนเดิมนะครับว่าศัตรูเป็นอะไรบ้าง Berserker Lancer Rider แล้วก็ Ruler นะครับ ตัว Ruler จะน่ารำคาญสุด แต่ว่า อ่า Lancer กับ Berserker เนี่ย เราใช้ตัวร่วมตัวเดียวกันได้นะครับ ก็คือ Saber ซึ่งทีนี้เราจะเลือก Saber ตัวที่เคลียร์พื้นที่ได้ดี แล้วก็มีกันทุกคนก็จะเป็นตัวนี้เนาะ ส่วน Archer เนี่ย อ่ะ ให้ดูกันเลย เราจะเห็นว่านี่กับผู้ชาย นี่กับผู้ชาย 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 ซึ่งตัวที่จะเอามาทำงานนี้ ก็คือ ยูเลเล่ของเรานั่นเองนะครับ เป็นตัวที่สามารถเคลียร์ไอ้พวกนี้ได้ค่อนข้างดีเลยล่ะ จากนั้นเรามาดูอีก Rider อ่า ถ้าเอา caster มาเรา เราอาจจะเสียเปรียบหน่อยเนาะ ทีนี้เราก็ต้องเอา Assassin มา ใครมีตัวชิกิก็ใช้ชิกิไปเลยก็ได้นะ แต่ว่าของผมเนี่ยเมื่อกี้ผมใส่ของ cost ค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นผมจะใช้ตัวที่มีค่า cost ต่ำแทน ทีนี้ตัวนี้มันจะพิเศษหน่อยคือมันมีใส่แม่น เพราะฉะนั้นจะหลบไม่ได้ พอหลบไม่ได้เราก็ต้องเลือกตัวที่ไม่มีหลบหรือว่ามีอะไรอย่างอื่นมาทดแทนเนาะ อันนี้เดี๋ยวผมให้ จริงๆจะเป็นตัวอื่นก็ได้เนาะ เอาตัวที่ไม่มีหลบ อ่ะ นี่ก็ได้ อ่ะ แล้วก็ใส่ ซี อี อันที่พอจะใส่ได้เป็นสักอันหนึ่ง ใส่ไม่ได้เลยเหรอ อืม วะ ไม่ได้ เอาแค่นี้ก็ได้ อ่ะ แล้วก็เอาแค่นี้แหละครับ ตัวแค่นี้ก็พอ ทั้งแมปเนี่ยมันมี มันมี action อย่างเดียวก็คือมันจะโจมตีแม่น เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถหลบได้อย่างแน่นอน ทีนี้ในเมื่อเราหลบไม่ได้อย่างแน่นอน เราก็จะใช้วิธีอื่นในการจัดการ อ่า เดี๋ยวผมเตรียมให้ยูเลเล่ไปเก็บของแล้วก็เคลียร์พื้นที่เลยเนาะ อย่างแรกเลย ทำการดูดเกจ แน่นอนว่าจากนี้ไปก็ เกจเราจะเต็มแล้วนะ
ええ、
สอยเลยครับ
嫌よ。
อาจจะโดนสวนมั่งในรอบที่สองรอบที่สาม แต่ว่าช่างมาเถอะ อ่า ทีนี้เขาแตกแล้วนะ
あんまり私のタイプじゃないのよね。嫌よ。ええ。
เก็บถือโอกาสเก็บเกจเลยเนาะ
これはどう？そろそろ。あなた、あんまり私のタイプじゃないのよ。
อ่า ทีนี้หมดเธอแล้วก็ผ่านไปเลย น่าจะปิดได้นะ โอเค ปิดได้พอดี
あなた、あんまり私のタイプじゃないのよ。
จะให้ตัวของอาริเล่โจมตีเดินหน้าต่อเลยนะ อ่า เจ้านี่ก็เหมือนเดิมนะครับ มันจะมีห้ามหลบ เพราะงั้นเราก็ไม่หลบ
真の目。いや、ええ。覚悟はいい？百発百中。アイ・オブ・ザ・エウリ
เรียบร้อย แตก
あなた、あんまり私のタイプじゃないのよね。
อ่า ทีนี้
ラララ。
เราก็หยุดเขา แล้วก็
くわよ
ดูดเกจมาให้เรียบร้อย จากนั้นก็ตีเก็บเกจ
ー。いやよ。
รอบหน้าถ้าเขาตีเราเราอาจจะแตกแต่ว่าอัตราเกจเราก็น่าจะใกล้เต็มแล้วเนาะ
ほら、さーん。見てた？私の矢。
อ่าฮะ บัฟหนึ่งครั้ง อ้าว ตีไม่ตายซะงั้นอ่ะ อย่างนี้ทำไงดีเนี่ย
え、いやよ。
อ่า
これはどう？ドッカーン。ああ、面白かった。
โอเค รอบนี้เราน่าจะแตกเป็นเรื่องธรรมชาติอยู่แล้ว เรียบร้อย เดี๋ยวเราเอาไว้รีเวนต์ใน turn เราเนาะ อ่า ก็รีเวนต์ครับ
真
ลาขาด
覚悟はいい？
百発百中。アイ・オブ・ザ・エウリ
すまない。
อ่า เรียบร้อย
あなた、
ยังไงเราก็คุมแล้วนะครับได้ไปสองชีวิตเลย
あんまり私のタイプじゃないの。
จากนั้นก็ให้ตัว เปดิเวียเดินมา เดี๋ยวจะเคลียร์เจ้าโลมุส อ่า เขามาบวกเองเลย
不急にして不屈。
我が忠義お見せしましょう。
おまか、いき、お任せを。
สวนเลยครับ
と決めます。
ご注意を。伏兵があるやもしれません。
อ่าฮะ เขาหมดตาแล้ว ทีนี้ก็ซัดเลย
お任せを。
ครั้งนี้จะเก็บเกรดไปด้วยเนาะ โอเค
ヌアザの腕を勝利のために。
และครั้งนี้ก็ขอชีวิตเลย
我が忠義お見せしましょう。捧げましょう。
行きますか。お任せを。我が魂砕いて走れ。銀の流星、デッドエンド、アガート。
แค่นี้ก็แตกแล้วครับ
ご注意を。伏兵があるやもしれません。
อ่ะ เหมือนเดิมแล้ว ว่าเขาเหลือแค่หนึ่งตัว เดี๋ยวเราเดินตัวมาไล่เลย อ่ะ เดี๋ยวก็จนมุมแล้วแหละ อีกแป๊บเดียวเท่านั้นก็จะจนมุม ก็แผนเดิม รูปแบบเดิม อ่ะ ตรงนี้ก็แล้วกัน อ่า เดินไม่ได้ละ โอเค ผ่านเลย แล้วเดี๋ยวก็ใกล้จะปิดละ อ่า โดนบังคับให้ตีละ
面白い。我が忠義お見せしましょう。
จริงๆจะสู้หรือไม่สู้ก็ได้ครับ
はっ、お任せ。行きますか。と我が王にこの勝利を捧げましょう。
ยังไงเขาก็หนีไม่พ้นอยู่แล้ว ไม่ต้องซีเรียสอะไรมากครับ จะโดนตีแตกไปก็เท่านั้น ตราบเท่าที่เบดีเวียยังไม่แตกสองครั้งก็ยังยืนอยู่ครับ ซึ่งเรารู้อยู่แล้วแหละว่าเขาทำไม่ได้ เพราะงั้นก็ปิดจ็อบครับ เรียบร้อย ไม่ต้องไปสนใจตัวโฮม เพราะว่ายังไงซะเราแค่กำจัดตัวซีซ่าก็พอ โอเค ตรงส่วนนี้ก็ค่อนข้างง่ายเนาะ